โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะปลาทูกันนะครับ หลังจากที่เรา นำปลาทูไปทอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาทูนี่ผมจะทอดไฟกลางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อมันจะได้ไม่แข็งจนเกินไปนะครับ วิธีการแกะปลาทูนะครับ ผมก็จะ ทุบหัว นะครับ ทุบหลัง เบาๆนะครับ แล้วเราก็จะดึงครีบตรงนี้ออก นะครับเอานี้เอาออกนะครับ จากนั้นเนี่ย ถ้าใครชอบหัวก็กินได้เลยนะครับ กรอบนะฮะเนี่ยอร่อย เก็บไว้ก่อน นะฮะ พอหลังจากที่เราทุบครีบหลังแล้วใช่ไหมครับ เราให้เราดึงครีบหลังออกนะครับ นี่นะครับ ให้เราดึงออกนะครับ มันจะแกะง่ายนะครับ เนื้อมันก็จะถูกแกะออกมาได้เป็นก้อนๆนะครับ นี่ครับ นี่ฮะ แล้วเราก็แบะตรงกลางนี้เลยนะครับ นี่ครับ โห ตรงนี้มีไข่ด้วย น่าทาน นะฮะ เนื้อปลาทูก็จะถูกถอดออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ แล้วเราก็ดึงก้างตรงกลางออกแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ดึงออกเลยนะครับ ทีนี้แล้วก็เราก็จะได้เนื้อปลาทู พร้อมที่สำหรับจะนำไปทำยำขนมจีนแล้วนะครับ ก็เราก็ดึงก้าง ที่ตรงช่วงอกออกให้หมดนะครับ เอาก้างออกให้หมด หางเราก็ทิ้งไปเลยนะครับ นี่นะฮะ เราจะได้ปลาทู ไว้สำหรับทำยำขนมจีนของเราแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ครับเราก็มารวนหมูกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปใส่ยำของเรานะครับ ผมใช้หมูสับ 200 กรัมนะครับ ใส่คนอร์ลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็รวนให้สุกนะครับ ใส่หมูยอลงไปนะครับ ที่เราเตรียมไว้ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาต้มไข่กันนะครับ เพื่อเตรียมใส่ ยำของเรานะครับ ให้เราใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับ เวลาเราต้มนะครับ มันจะปลอกง่ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ ให้เราคนไข่นะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คือที่เราคนเนี่ยก็คือมันจะทำให้ไข่แดงเนี่ย ไปรวมตัวจับกันเป็นก้อนนะครับ ตอนที่ไข่มันกำลังเซตตัว ไข่แดงก็จะรวมตัวจับกันเป็นก้อนนะครับ เวลาเราต้มเสร็จแล้วเราผ่าออกมาเนี่ย ไข่แดงเขาก็จะใหญ่น่าทานนะครับ ผมใช้เวลาต้มไข่ไก่เดี๋ยวผมจะต้มประมาณ8นาทีนะครับ โอเคนะครับเรามาดูหมูกรอบหม้ออบลมร้อนของเรานะครับหลังจากที่เราอบไฟ200องศาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ว้าว ฟูเลยฮะกำลังฟูเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันหน่อยว่า หน้าตาจะเป็นยังไง นะฮะ โอ้หนังพองเลยครับ นี่นะครับ ผมเอาไปต้มก่อน15นาทีนะครับ เวลาต้มก็ใส่ซีอิ๊วขาวกับเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับให้หมูมีรสชาตินะครับแล้วก็นำมาทาน น้ำส้มสายชูด้านหนังนะครับ5นาทีแล้วก็ นำไปตากแดด2ชั่วโมงนะครับแดดจัด แล้วก็มาทาเกลืออีกเล็กน้อยแล้วก็นำมาอบไฟ200องศาครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะ หน้าตาออกมาประมาณนี้นะฮะ ติ้งพอดีเลยเนี่ยนะฮะหน้าตาหมูกรอบของเราก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้หนังนี่ เด้งเลยครับกรอบๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะนำหมูกรอบของเราไป ใส่ในยำขนมจีนของเรานะครับโอเคนะครับหลังจากที่หมูกรอบเรา อบด้วยหม้อลมร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ หนังก็จะพองประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาสับหมูกรอบของเรานะครับว่ามันกรอบจริงไหมนะครับนี่ดูนะ นี่ฮะ หนังนี่เด้งๆกรอบๆเลยนะฮะเนี่ย จะกรอบไปไหนเนี่ยนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ยำขนมจีนนะครับ กินกับซีอิ๊วดำหวาน หรือว่า ซีฟู้ดก็เด็ดเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับพบกับครัวอินดี้ by jacky เช่นเคยนะครับ วันนี้เมนูที่เราจะทำก็คือยำขนมจีนนะครับ เมื่อวานไปซื้อยำขนมจีนมาแล้วก็ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่นะก็เลยทำกินเองดีกว่านะโอเคมาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ผมมีพริก2สีนะครับเป็นพริกจินดาแดงแล้วก็พริกเขียวนะครับ น้ำปลานะครับมะนาว ผักชีฝรั่งนะครับผักชีฝรั่งแล้วก็มีแครอทหั่นเต๋าเล็กนะครับถั่วฝักยาวหั่นเล็กหอมแดงซอย แล้วก็ปลาทูทอดแกะเนื้อ หมูสับรวนกับหมูยอนะครับแล้วก็เรามีไข่ต้มที่เราต้มไว้8นาที นะเป็นไข่ไก่นะครับ ส่วนใครชอบไข่เป็ดก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็มีหมูกรอบที่เราทำไว้เพื่อเตรียมที่จะใส่ กับเจ้ายำขนมจีนของเราเป็นสูตรของเราเองนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมีขนมจีนนะฮะ โดยทั่วไปเขาจะใส่ปลากรอบนะครับแต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้ก็เลย มีหมูกรอบก็เลยทำหมูกรอบใส่นะฮะ โอเควัตถุดิบก็มีประมาณเท่านี้อ้อมีลืมนี่นะมีพริกป่นด้วยซึ่งเมื่อวานผมคั่วไว้นะฮะเป็นพริกป่นคั่วเองนะครับมันก็จะได้ความเผ็ดร้อน แล้วก็มีน้ำปลาร้านะครับอันนี้เป็นใช้เป็นน้ำปลาร้าสูตรสำเร็จ นะครับ เขาบอกว่ายี่ห้อนี้เขาต้มมาแล้วแล้วก็อร่อยใช้ได้ โอเค ส่วนใครจะไม่ใส่น้ำปลาร้าใครไม่ทานปลาร้าก็ได้นะครับ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันละกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการทำโอเคนะครับเรามาดูวิธีการทำยำขนมจีนสูตรครัวอินดี้ by jacky กันนะครับผมเริ่มจากการใส่หมูยอแล้วก็หมูสับรวนนะครับใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะฮะ ใส่น้ำที่เรารวนลงไปเล็กน้อยนะครับ โอเค จากนั้นก็ตามด้วยถั่วฝักยาวนะครับ ใครชอบถั่วฝักยาว บึ้มๆก็ใส่ได้นะฮะ ใครชอบ ผักชนิดไหนก็ใส่ตามจำนวนได้เลยนะครับ ตามด้วยแครอทเพื่อความสวยงามนิดนึงนะฮะแล้วก็ตามด้วยหอมแดงครับหอมแดงที่เราซอยเตรียมไว้แล้ว นะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะใส่พริกแดง กับพริกเขียวอันนี้ความเผ็ดนี่ตามชอบได้เลยนะครับบางคนไม่ทานเผ็ดก็ใส่นิดเดียวนะฮะ บางคนทานเผ็ดก็จัดไปครับ แล้วก็ผมจะใส่น้ำปลานะครับน้ำปลาเป็นน้ำปลาอย่างดีนะครับ ผมจะใส่น้ำปลา2ช้อนชานะครับโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ตัดชูรสนิดนึง นะครับ โอเคแล้วก็น้ำมะนาวเนี่ยผมจะใช้อัตราส่วนที่มากกว่าน้ำปลานะครับ มะนาวเนี่ยผมจะใช้3ช้อนนะครับ ก็คือ2ต่อ3นั่นเองนะครับ แล้วก็ตามด้วย น้ำปลาร้าของเรา น้ำปลาร้านี่ผมใส่กะเอานะฮะประมาณสัก3ช้อนชา โอเคหลังจากนั้นเราก็ได้ ส่วนผสมของน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนตัดหวานได้นะครับใส่น้ำตาลตัดหวานได้เลยนะครับแล้วแต่ นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะใส่ขนมจีนลงไปนะครับโอเคครับใส่ขนมจีนลงไปแล้วนะฮะ แล้วเราก็ใส่พริกป่นลงไป ตามชอบนะครับผมจะใส่ ประมาณ1ช้อนเพราะว่าพริกนี่เผ็ดมากฮะ ผมไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ปกติเนี่ยก็จะต้องใช้มือนะครับใส่ถุงมือแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่มีถุงมือไม่ได้เตรียมก็เอาเป็นถุงร้อนถุงแกงแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะขยำให้เข้ากันก่อนนะครับ ขนมจีนเนี่ยผมซื้อมาจากมินิมาร์ท มันค่อนข้างจะเย็นก็เลยนำไปนึ่ง ให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะฮะ ผมก็จะใช้มือคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้ากันไป คลุกให้ทั่วเลยนะครับคลุกให้เข้ากันจากนั้นเราก็จะใส่ ปลาทูลงไป นี่ครับ อันนี้มีก้างนิดนึงเราก็จะหยิบออก นะ แล้วก็คนเบาๆนะครับ อย่าคนแรงเดี๋ยวปลาทูของเราจะเละแล้วก็ไม่เป็นชิ้นดูไม่น่าทานนะฮะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะฮะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มถั่วฝักยาวอีกนิดนึง เพื่อความกรุบกรอบ จากนั้นผมจะใส่ผักชีฝรั่งนะครับลงไป นะครับแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะครับคลุกเบาๆให้เข้ากัน เรียบร้อยครับ ยำขนมจีนของเรา นะฮะ ทำง่ายครับไม่ยากครับเพียงแต่ว่าต้องใช้เวลาเตรียม วัตถุดิบนิดนึงเพราะว่าวัตถุดิบก็ค่อนข้างหลายอย่างนั่นนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานกันเลยนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรา ทำยำขนมจีนคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ มาจัดใส่จานกันนะครับ จานที่ผมเตรียมไว้ก็จัดประมาณนี้นะฮะผมมีแตงกวากินแกล้มนะครับแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าใบหนานเฉาเว่ย มันสามารถกินกับลาบกินกับยำกินกับอะไรก็ได้กินกับอาหารได้หลายประเภทนะครับปลูกไว้ที่บ้านเองนะครับมันมีสรรพคุณทางยาลดไขมันในเลือด แล้วก็ลดความดัน ลดน้ำตาลในเลือดได้เขาว่าแบบนั้นนะฮะเป็นพืชสมุนไพรนะฮะแต่ครั้งนี้เดี๋ยวผมจะจัดจานนะครับ ผมจะเอาเจ้ายำขนมจีนลง นะฮะ ปึ๊บ โอเค ก็มาจัดความสวยงามกันนิดนึงนะฮะ เอาปลาทูขึ้นมาโชว์หน่อย ปลาทูโชว์นิดนึง นะฮะ โอเคจากนั้นก็จะตามด้วยไข่ต้มที่เราเตรียมไว้นะฮะขออนุญาตใช้มือเลยละกันเพื่อความถนัด นะครับ ไข่ต้มของเรานะฮะต้ม8นาทีนะฮะมันจะไม่สุกจนเกินไปนะครับ ไม่ถึงกับสุกมากนะฮะเป็นยางมะตูมนิดๆไม่สุกแล้วก็ไม่ดิบมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เราจะใส่เจ้าตัวหมูกรอบที่เราทำไว้นะครับแบบนี้เลย นะฮะ หมูกรอบนี่ยังกรอบอยู่นะฮะเนี่ยน่าทานไหมฮะกรอบ ใส่ไปเลยครับบึ้มๆเลยครับ นี่ฮะ โอเค จากนั้นเราก็จะตกแต่งนิดนึงเพิ่มสีสันด้วยพริกที่เราหั่นเตรียมไว้โรยลงไปนะครับ โอเค แล้วก็ผักชีฝรั่งเล็กน้อยเพื่อความสวยงามนะฮะ นี่นะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับ เจ้ายำขนมจีน หมูกรอบของเราหน้าตาครับ ประมาณนี้นะฮะ ทำทานเองได้ที่บ้านง่ายๆนะครับ นี่ฮะ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ให้ผมนิดนึง แล้วก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปทำอาหารดีๆ นะครับ ใครมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรยังไงก็ลงมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วก็มาแชร์กันนะฮะ โอเคนะครับ สวัสดีครับ